อบจ นั้นเป็นของเราก็ต้องพวกเราละช่วยกันร่วมมือ สามัคคีมีความกลมเกลียว รวมเป็นหนึ่งเดียวละช่วยกันสร้างชื่อ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีเป็นหน่วยงานที่ให้ความสำคัญกับการยกระดับและการพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวชลบุรีมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อการก้าวเข้าสู่สังคมแห่งคุณภาพและมีคุณภาพชีวิตที่ดี และโครงการฝึกอบรมศิลปะการทำผ้าพิมพ์ลายด้วยสีธรรมชาติ เป็นหนึ่งในโครงการที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีจัดขึ้น ตามนโยบายด้านที่ 1 ของนายวิทยาคุณปลื้ม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี นโยบายด้านสุขภาพและการพัฒนาคุณภาพชีวิต และนโยบายของรัฐบาลในการส่งเสริมกระบวนการสร้างอาชีพ สร้างงานที่มีคุณภาพและมีรายได้สูง ช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตการณ์ไวรัสโคโรนา 2019 หรือโรคโควิด -19 ในเขตพื้นที่จังหวัดชลบุรีให้มีอาชีพ มีรายได้ ประกอบกับค่านิยมของผู้บริโภคในปัจจุบันที่กลับมานิยม การใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากวัสดุธรรมชาติ เน้นความเรียบง่าย และมีมนต์เสน่ห์ มองเห็นคุณค่า และภูมิปัญญาท้องถิ่น ในการผลิตผ้าพิมพ์ลาย เป็นทางเลือกอีกอาชีพหนึ่ง ซึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะ เพราะมีความหลากหลาย ในลวดลาย สีสัน ความสวยงาม ตามรูปแบบที่กำหนด และไม่ซ้ำแบบ สามารถทำเป็นผลิตภัณฑ์ได้หลากหลายรูปแบบ อาทิเช่น ผ้าเช็ดตัว ผ้าปูโต๊ะ ผ้าห่ม ผ้าปูที่นอน รวมถึงเสื้อผ้าที่เราสวมใส่ วัสดุที่ใช้มีคุณภาพ หาได้ตามธรรมชาติ และราคาไม่แพง ทั้งนี้หากผู้เข้าอบรมได้รับการเรียนรู้ พัฒนา และต่อยอด การผลิตผ้าพิมพ์ลาย โดยใช้ภูมิปัญญาดั้งเดิม และวัสดุที่สามารถหาได้ในท้องถิ่น ผนวกกับความคิดสร้างสรรค์ และความต้องการของผู้บริโภค ย่อมก่อให้เกิดการประกอบธุรกิจขนาดย่อม และขยายผลสู่การรวมกลุ่ม เป็นวิสาหกิจชุมชนต่อไป
ครั้งนี้นะครับก็เป็นโครงการที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนะครับ ซึ่งปกติเราก็จะมีการส่งเสริมอาชีพให้กับพี่น้องประชาชน กลุ่มแม่บ้าน กลุ่มวิสาหกิจชุมชนต่างๆ เป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะครับ ในวันนี้ก็จะเป็นหลักสูตรการทำผ้าพิมพ์ลายด้วยสีธรรมชาตินะครับ ซึ่งเราก็ได้ เรียกว่าได้รับความรู้จากคณะวิทยากรนะครับ ซึ่งได้มาปรึกษาหารือกันว่าปัจจุบันนี้นะครับการที่จะส่งเสริมให้ประชาชนวิสาหกิจชุมชน หรือกลุ่มสตรีกลุ่มแม่บ้าน หรือกลุ่มโอท็อปเนี่ย ในการที่จะให้เขาได้มีรายได้เพิ่มเติมเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ว่าตอนนี้ เป็นเทรนด์ของการเรื่องของธรรมชาติ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำผ้าพิมพ์ลายด้วยสีธรรมชาติเนี่ยเป็นกำลังได้รับความนิยมก็เลยเสนอหลักสูตรนี้ขึ้นมา เราก็ได้มีการเปิดให้โอกาสให้กับกลุ่มแม่บ้านประชาชนทั่วไป กลุ่มวิสาหกิจชุมชน แล้วก็โอท็อปต่างๆเนี่ยคนที่สนใจก็มาอบรมที่อบจ.นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าการทำผ้าพิมพ์ลายด้วยสีธรรมชาติ อย่างที่ผมใส่อยู่เนี้ยนะครับก็สวยงามนะครับและสามารถที่จะไปต่อยอดสร้างรายได้ให้กับคนที่อบรมนะครับหรือว่าในกลุ่มนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะมีกลุ่มของตัวเองอยู่แล้วด้วยนะครับก็ไปให้ความรู้ต่อให้กับเพื่อนๆในสมาชิกในกลุ่มได้ แล้วก็สร้างรายได้ให้กับตัวเองครอบครัวเรือน แล้วก็กลุ่มวิสาหกิจชุมชนต่างๆผมเชื่อว่าโครงการลักษณะเช่นนี้นะครับจะโดยเฉพาะในช่วงที่เราสามารถทำที่บ้านได้แล้วไปจำหน่ายเนี่ยก็จะสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนได้ส่วนหนึ่ง นะครับแล้วก็เราก็จะมีการพิจารณาหลักสูตรต่างๆ ต่อไปอีกนะครับสำหรับหลักสูตรการทำผ้าพิมพ์ลายด้วยสีธรรมชาติในครั้งนี้นะครับเรารับประมาณ100คน ซึ่งในขณะนี้พี่น้องประชาชนอยากมาอบรมอีกเป็นจำนวนมาก ก็อาจจะมีการเปิดรุ่น2ต่อๆไปอีกด้วยครับทางอบจ.นะครับจะมีการประชาสัมพันธ์ไปยังกลุ่มวิสาหกิจชุมชนต่างๆ ซึ่งที่จริงเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นกลุ่มวิสาหกิจ หรือว่าเป็นการรวมกลุ่มอยู่แล้วฉะนั้นการประสานงานเนี่ย เราก็จะ ได้ทราบอย่างนี้อยู่นะครับว่าเรามีกลุ่มที่สมัครเข้ามาก่อนอยู่แล้ว แต่ถ้ามีจำนวนที่จะเปิดรับเพิ่มเติมของประชาชนทั่วไปได้ เราก็จะมีการ ประกาศประชาสัมพันธ์ให้รับทราบอีกทีหนึ่งนะครับในสื่อ โซเชียลของทางอบจ.ต่อไปด้วยครับ
ในกองสวัสดิการสังคมนี่ก็จะมีในเรื่องของฝ่ายส่งเสริมอาชีพอยู่แล้ว เราก็ได้คิดกันว่าอาชีพอะไรที่เหมาะกับ ประชาชนในท้องถิ่นเนาะเราก็เลือกอาชีพโดยที่เรา ปรึกษาหารือร่วมกับผู้บริหารเราคือท่านนายกวิทยาคุณปลื้มกับอาจารย์สุภัทราอาจารย์จากศูนย์พระเทพสมเด็จพระเทพนะคะร่วมกัน ก็หลักสูตรของอาจารย์ก็จะมีหลายหลักสูตรแต่เราก็จะเลือกหลักสูตรตามที่ประชาชนต้องการด้วยเนาะในความต้องการของประชาชนแล้วก็มาเขียนโครงการแล้วก็ทำหลักสูตรขึ้นมาเพื่อเป็นการส่งเสริมอาชีพให้กับประชาชนแล้วก็สร้างรายได้ด้วยค่ะอันนี้ก็จะเป็น อีกหลักสูตรหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็ ยังไม่มีใครทำนะคะอบจ.ก็เลย ทำหลักสูตรนี้ขึ้นมา คือประชาชนมาเรียนอบรมกับเรา เขาก็จะได้ความรู้ได้เทคนิคด้วยได้วิธีการทำจากอาจารย์ผู้สอนนะคะ เขาก็กลับไปเนี่ยเขาสามารถ ไปหาวัสดุวัตถุดิบพื้นบ้านแถวแถวบ้านอ่ะใบไม้อยากจะได้ลวดลายไหนก็เลือกใบไม้มาก็จะออกมาตามรูปแบบนั้น คือจะไม่มีการซ้ำแบบกัน ไม่ซ้ำแบบก็คือเนื่องจากใบไม้ที่เอามาใช้วัสดุพื้นบ้าน เพราะฉะนั้นเขาไปทำแล้วเนี่ยเขาก็สามารถที่จะนำไปขายได้เพื่อเป็นการ สร้างอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ให้เขาในสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ
ซึ่งการอบรมการทำผ้าพิมพ์ลายด้วยสีธรรมชาติในครั้งนี้ได้รับการอนุเคราะห์ ทีมงาน วิทยากร จากศูนย์การเรียนรู้ การพัฒนาสตรีและครอบครัว เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพ 36 พรรษา จังหวัดชลบุรี จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 25-29 เมษายน 2565 ที่ผ่านมา
จริงๆแล้วกลุ่มแม่บ้านเนี่ยเราจะเอาอาชีพไปลงเกือบทุกตำบล ของจังหวัดชลบุรี และก็อีก10จังหวัดเป็นภาคตะวันออก เอาจะลงหมดค่ะก็โทรมาหาอาจารย์เลยค่ะอาจารย์ก็จะจัดโครงการลงไปให้ 087 933 8970 สุภัทราค่ะ
โดยตลอดระยะเวลา 5 วัน ผู้เข้ารับการอบรมได้รับความรู้การทำผ้าพิมพ์ลายด้วยสีธรรมชาติตามขั้นตอนดังนี้ วันที่ 1 การเตรียมทำความสะอาดผ้า เตรียมสารช่วยติดสี และการให้ความรู้เรื่องใบไม้ ดอกไม้ในการทำผ้าพิมพ์ลาย วันที่ 2 การแยกใบไม้ และการออกแบบวางใบไม้ การนึ่งผ้า วันที่ 3 การทำความสะอาดผ้า โดยการต้ม อีกทั้งการเตรียมสารช่วยติดสี วันที่ 4 การนำใบไม้ออกแบบวางบนผ้า วันที่ 5 เทคนิคการแช่ผ้าในน้ำยากันสีตก และการถนอมผ้าให้สีติดทนทาน
เป็นครั้งแรกที่มาเรียนคิดว่าดีมาก น่าจะเอาไปต่อยอดได้ค่ะ สอนดีมากค่ะ สอนแล้วเข้าใจง่าย ก็น่าจะดีค่ะ น่าจะไปกระจายความรู้ในหมู่บ้านของเราได้
เยี่ยมเลยค่ะ ที่ได้มาเรียนวันนี้คือเราได้ความเพิ่มเติม หลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาในนี้
ก็ภูมิใจอะค่ะ เพราะว่าได้รับความรู้แล้วก็มันเป็น นวัตกรรมใหม่มั้งคะ เพราะว่าไม่เคยได้เจอเลยกับการทำผ้าแบบนี้ค่ะ
อบจ นั้นเป็นของเราก็ต้องพวกเราละช่วยกันร่วมมือ สามัคคีมีความกลมเกลียว รวมเป็นหนึ่งเดียวละช่วยกันสร้างชื่อ